เอาละสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบผมในรายการ SQC Channel นะครับวันนี้อยู่กับผมนายอูนะครับโอเคเราจะมาเกม Steadfast กับ World นะครับโอเคครับเริ่มเก็บกันเลย Amazon ไอเวบราซิล บาร์เมซอนอยู่ที่บราซิล To what a job I will do ราคานี้250,000เหรียญ Take your ball oh yes เข้าเกียร์แล้วฟิงยังเข้าไปไอดอล อาฮีลูก นี่แทงแล้วครับ ไอคนรัสเซียโอ้ yes I gain เลือกตัวครับเลือกตัวนี่มาทางนี้ I gain complete อุ้ยมาแล้วครับมาแล้ว headshot ยิงมันอาก้าละกันมาเลย ยิงหัวตาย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 ซะ ตายซะ ตายซะตายซะ ตายซะ ตายซะ ตายซะตายซะตายซะตายสิ ดีมากดีมาก อารมณ์ ป๊อปอัพ อาร์พีจีมา โย่ กระจุยกระจาย โอเคครับ ต่อเลยครับ มาเข้ามาไม่มีเอาแน่เต็มหัวเลยครับ เอาไป มาเรียบร้อยอารมณ์ I get too much มันเรียก a bitch I get to a world โอเคได้ 2,000 บาทต้องทำภารกิจ ตายหมดเลยไม่ ตายซะ ตายซะ โอ้ โอเคครับตอนนี้นั่งเรือไปแล้วนะครับ นี่ Along get engaged I walking โอเคตอนนี้มันอยู่ในกระท่อมแห่งหนึ่งนะครับ กระท่อมแห่งหนึ่งมีเสื้ออะไรไหม เยี่ยมมีเสื้ออะไรไหมโอ้ยไม่ใช่เสื้อ เปล่าเหมือนเดิม next ออกไป โอเคครับมีอะไรบ้าง ยิงแม่ง หมุนตู้เซฟหมุนไม่ได้ไม่รู้รหัสอะไร เยี่ยม โอเคเราจะไปเลย ไปสนามบินกันคริส บริษัท สนามบินนี่ แน่บ้านเราครับ ไป ล็อกยัง ไปไหนดี ไปไม่ได้อะ ไปบาร์ก่อนแล้วกันครับ นี่ คือใครครับเป็นใครเป็นใคร มาเลยมา เลยมา นี่มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม ไม่มีใครอยู่กลับบ้านเถอะไป โอเคเยี่ยม นี่ไปแบบนี้กัน นางบินมาเลย อ่ะไม่สน ไม่ใช่บราซิล เวลาเดินแตะไปเลยครับ เยี่ยม เข้าไปในบ้าน ขึ้นไปด้านบน แท็ก Do you have a better villa? Some tourists along to what I go to again beach the minute to my good to village. อ้าวมาเดิมไม่ดูครับ ในพิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่างนะครับ เซฟ ไม่มีอะไร กลับเถอะ ไม่ได้ ไป คุณเลดี้เดินไปนะครับ มีอะไรบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ไม่อยู่ล่างแล้ว เทียม มาทางนี้ โอเค แท็กเอาซื้อชุดเหรอ ค่านี้ดีกว่าเอาดีกว่านี่อันนี้ผมชอบอันนี้ เจ้า ดูเซฟอีกโอ้เปิดไม่ได้ โอเค คุยมาแล้วมาแล้ว ออกไปได้ไหมออกไปทางนี้ เอาไว้หลงทางแล้วเนี่ย โอเค เฮ้ยหลงทาง มาทางนี้ดิ ทางนี้ดิ โอเคเจอแล้วครับ โอเคครับมาทางนี้ครับ นี่อะไรนี่อะไร นี่มีเหว กลับมาด้านล่างดีกว่า กลับมาด้านล่างดีกว่า เอ้ยเจออะไรเจออะไรเอาเดินดีดีไม่ทันโอ้ อะไรเนี่ยกดไม่ทันโอ้มาใหม่เลย อยู่ไหนอยู่ไหน ตรงนี้ครับ เดินไป ไม่ไปต่อ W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  โอ้กดแล้วนี่ เอาใหม่ครับเอาใหม่ เอาใหม่ครับ มาทางนี้ เก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บเห็ด ทางนี้ไปไม่ได้เดินต่อ ทางนี้ ไหน ไม่จะมีอะไรเลย เยี่ยมมันเยี่ยมสิ ไหนวะ บักติดบักเลยติดบักเลย กลับไป ไม่มีอะไรแล้ว เยี่ยมจริง กูจะดูชุดมัน มีดูว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ยสะพาน ไปต่อ มานี้ ตรงนี้ ทางยาวจัง ตรงนี้ มีอีกแล้วตรงนี้ ไหนนะ ไปได้ปะ ไปได้อีกเชี่ย อะไรวะ โอ้ no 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 มีอะไรไปมั่งเนี่ย เทปเดินแตะมา โอเคเยี่ยม ไปเลยไปต่อ นี่ด้านหลังมีอะไรไหมไม่มีเฮ้ยอะไร น้อยอะไรเนี่ย เช็คยูอาร์ เก็บที่กล้องแล้วโอเคมีโจร ตุง ตุง ตัว ชิกัก ไหนเอ้ยอยู่นี่เบอร์กัก อาฟ้าเฟชั่นกันเอง เหยียบตะปูสวยแล้วเอื้ออุขาอุชัว อ่ะ I want to take and watch no ชุดหายชุดหายเฉย next world 2,000 บาท ยิงแบบนี้เลยครับโหดจริง พี่แกโหดจริง โอเคเยี่ยม เอามีอีกมีอีก มีอีกนิกยูรูบี้ ยิงเชือกก่อน เชือกกลับมาแล้ว เชือกกลับมาอย่างเร็ว โอเค2,000 บาทจากการโจร ไปไหนต่อ Oh no ไปไหนต่อ ทางนี้ไม่ได้ ทางนี้ดิ บันได ตู้เซฟ นี่ทำอะไร ช่างแม่ง นี่มาทางนี้ครับ อ๋อมันให้ทำอะไรเนี่ย มีอาก้าอยู่บอกหนึ่ง 94 นัด เนี่ยมีอะไรไหม ไม่มีอะไรมีเป็นเหวนะครับ เหวตรงนี้มา แอบคำ ไปไม่ได้ กลับดีเนี่ย ตรงนี้มีอะไร กลับครับกลับไม่อยู่แล้วครับ กลับครับกลับ2,000 บาทเสียอะไร โอเคครับท่านผู้ชมขอจบการ cast เล็กแพ็คตัวไว้แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า See you tomorrow บ๊ายบาย.